สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ ต้มนะคะ กิน กับบะหมี่เหลืองนะคะบะหมี่เหลืองสุกี้นี่นะคะบะหมี่นี่นะคะ แล้วก็มีหมูนะคะนี่เราหันไปดูนี่นะคะ มีเซียงจี้นะคะ มีลูกชิ้นนะคะ มีเนื้อหนังหมูนะคะ นี่ข้างหน้าหมูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็ต้มให้เขาเดือดให้เขาเปื่อยๆเลยจ้ะแล้วเราก็จะใส่น้ำเห็นไหมคะน้ำสุกี้ของเรานะคะ เป็นหม้อๆเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในนี้นะคะ เราทำเป็นหม้อแบบนี้นะคะ เวลาเราอยากทานเดี๋ยวเราก็เอาแก๊สเบาๆจ้ะ เบาๆหน่อยนะให้มันไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวเอาไว้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะการทำน้ำสุกี้นะคะ ให้เดือดแล้วเราเดี๋ยวก็เราจะใส่ลูกชิ้นไป ผักเราใส่ไปก่อนนะคะ เพื่อที่ทำให้ผักหมูเราใส่ไปแล้วนะคะ เพราะหมูมันจะสุกช้าก็ใส่หมูไปก่อนนะคะ ก็มีผักนะคะ ผักกาดขาวผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้มีสองผักนะคะ มีสองผักนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงรสไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราไปปิดเขาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก็เปิดก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ ก็มี เซียงจี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราขอใส่ แก๊สก่อนนะคะ เพราะว่าแก๊สมันหมดเห็นไหมคะ นี่เราใช้แก๊สนิดนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็มันก็ประหยัดดีนะคะมาต้มจืดไหนบอกวิธีทำนี่นะคะ เวลาจะทำมันหมดก่อนนะคะ เรามีเตาใหญ่เรามีทุกเตานะคะ แต่ทีนี้เราเวลาเราจะให้เพื่อนชมนะคะ เราก็ใส่ ตรงนี้ไปนะคะ ใส่แก๊สนี้ไปนะคะ มันก็จะให้ชงได้เดือดนะคะเดือดไปเลย มาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดนะคะ เพราะผักเขาก็จะเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่หมูใส่เส้นจีนนะคะ นี่เราก็จะใส่ผัก แก๊สเล็กนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น แก๊สนะคะ เราต้องใส่เขาก่อนนะคะ ก็ มาสวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คลิปที่2นะคะของปีใหม่นะคะ ของวันที่1คือคลิปที่2คือคลิปนี้นะคะอันนี้เราใส่เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมไปต่างจังหวัดเราก็จะพกแบบนี้ไปนะคะ จะพกไปนะคะเราต้องเปิดก่อนนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้ว เห็นไหมคะแก๊สไปหมดนะคะเราขี้เกียจต่อคลิปนะคะเราก็เลย รอไปใส่แก๊สให้ดูด้วยนะคะนี่นะคะเราจะให้เนื้อหมูนะคะเขาเดือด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 นะคะถ้าเราอยากจะเราทำเป็นหม้อเล็กๆของใครของมันนะคะแล้วก็แบ่งเอาไว้นะคะเวลาเขากินเขาจะมีหม้อไฟของเขาใช่ไหมเราก็ใช้หม้อนี้นะคะใส่นะคะ ไปนะคะก็มีลูกชิ้นเนี่ยค่ะแล้วนี่ทำหมี่แบบนี้เอาไว้นะคะ เนี่ยหมี่เหลืองๆเอาไว้กินนะคะแล้วก็มีน้ำสุกี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำสุกี้นี้ไปในหม้อนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็ ร้อนนะคะเดี๋ยวว่า ของปีใหม่ของปีนี้นะคะเริ่มแรกเลยนะคะต้มนี้นะคะร้อนๆอุ่นๆนะคะกินแบบสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่2คือถ่ายตอนกินนะคะอันนี้เราถ่ายตอนทำก่อนเนาะ มันจะได้ดูง่ายๆค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่คนไปนะคะแล้วก็ชิมดูไปด้วยนะ ชิมดูไปด้วยนะคะ นี่ชิมว่าอร่อยไหม โอเคนะคะ ใช้ได้ เดี๋ยวเราเอาให้เลื่อนมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ให้เปื่อยค่ะชอบกินเปื่อยๆแล้วมันเวลากินผักเปื่อยๆมันนุ่มนะคะ นุ่มดีนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ใส่ไหนก่อนนะคะใส่ลูกชิ้นก่อนนะคะ ลูกชิ้นลงไป ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ ไปนี้ก็ แก๊สหมดแก๊สหมดนะคะ และปิกนิกนะคะ เราก็ใส่เฉพาะเวลาจะทำให้เพื่อนดูนะคะเวลาเราจะทำกับข้าวมันจะได้เห็นชัดนะคะ บางครั้งเราก็ไม่ปีนี้นะคะเพิ่งปีที่ว่าเราทำกับข้าวให้เห็นเห็นนะ ส่วนมากเราก็จะกินมั่งถ่ายรูปมั่งนะอาจจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนี้เราไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะคะเราอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนค่ะ เราดูแลสุขภาพของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้มัน เราจะทำอะไรเยอะๆไม่ได้นะคะออกแสงแดดนี่เป็นอันเราก็ใช้ เราใช้บ้านของเรานี่ก็เป็นสตูดิโอในการถ่ายทำนะคะเราก็ใช้เสียงของเรานะคะเป็นการพูดนะคะ เสียงเป็นการพูดนะคะ มันก็ง่ายนะคะถ้าใช้เสียงเพลงก็ กลัวอีกนะคะ กลัวว่าจะผิดนะคะเพราะเราก็เข็ดนะคะอันนี้เราใส่หนังหมูนะคะ ใส่หนังหมูเอาไว้ ลงไปเลยนะคะเมื่อวานสวดมนต์นะคะข้ามปี ตกใจค่ะ ตกใจมากเลย แต่ว่าก็ยังทำสมาธิสวดจนจบนะคะ1 ชั่วโมง 45หรืออะไรจำไม่ได้นะคะ สวดข้ามปีนะคะเปิดไลฟ์สดนะคะ สวดเสร็จแล้วก็กรวดน้ำนะคะกรวดน้ำ เพราะว่าจะได้เอาบุญกุศลให้บิดามารดาของเรานะให้น้ำเดือดๆนะคะแล้วเราใส่เส้นจีที่หลังนะคะ นั่นก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะและจะไม่ได้ดูตอนที่เราถ่ายตอน เราจะเสร็จแล้วเราก็จะไปกินแต่เราไม่ได้กินตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราตัดไปว่าเราจะกินนะคะ อันนี้นะคะใส่ให้เห็นนะคะให้ลูกชิ้นมันสุกๆเนื้อมันสุกนะคะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มเป็นหม้อเลยนะ นี่เนี่ยหนังแบบนี้เขาเรียกว่าหนังหมูแบบเนี้ยเนี่ย หนังหมูนี่จะอร่อยมาก กินได้ทุกโอกาสเพราะเราทำน้ำจิ้มเป็นหม้อ น้ำจิ้มทำเองนะคะต้อง ปรุงแต่งเราซื้อเข้ามาแต่มาปรุงเยอะเลยนะคะเพราะว่าถ้าซื้อเขาจริงๆมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ เราปรุงเองนะคะมันจะอร่อยกว่านะคะ เราก็ทำไอ้นี่นะคะให้มัน นี่ไฟหรี่ๆหน่อยนะคะ ค่ะให้เขาเดือดๆนะคะ เดือด อีกหม้อหนึ่งนะคะเราใส่วุ้นเส้นนะคะ หม้อของคนที่บ้านเราจะใส่วุ้นเส้นไอ้นี่หม้อของเราเราไม่ใส่วุ้นเส้นเรากินเส้นข้างนอกนะคะอันนี้เราใส่เส้นจีไปนะ นี่นะคะ ขาดปลาหมึกอย่างเดียวนะคะไม่ได้ไปซื้อเพราะไม่ได้อยู่แถวนั้น เราไม่ได้อยู่ใกล้ๆไม่ได้ออกตลาดใหญ่นะคะเราเอาที่ที่มีอยู่นะคะ ในครัวเรือนของเรานะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวก็จะอร่อยแล้วนะคะ อยากจะให้อร่อยนี่เห็นน้ำสุกี้นะคะ นี่นะคะน้ำสุกี้ของเรานะนี่นะคะ เราทำเป็นหม้อนะคะอยากกินเราก็มาทำนี่น้ำสุกี้นะคะบางคนก็บอกว่าโจ๊กบอกไม่ใช่โจ๊กค่ะมันน้ำสุกี้อร่อยอร่อยค่ะ ทำนะคะแช่เอาไว้นะคะ กินได้นานเลยนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะโรยน้ำสุกี้เป็นนิดนึงให้มีรสชาติหน่อยนะคะ แล้วตอนกินก็มีน้ำสุกี้นะคะนี่นะคะอันนี้ นี่ ให้เขามีรสชาติหน่อยทั้งสอง นะคะจะมีรสชาติอร่อยนะคะอยากกินเราก็ตักสามค่ะ นี่ค่ะ สามเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยอยากมีผักก็เติมผักเองได้นะคะอันนี้ก็เน้น ที่ของอร่อยอร่อยใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นเนาะ แล้วก็ลองมาชิมดูนะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะ อร่อยแล้วก็โอเคน้ำจิ้มของเรามีแล้วเราไม่ ต้องกลัวนะคะ เพิ่มผักจะกินผักอะไร เราก็เติมไปนะคะ ถ้าใส่น้ำสุกี้มันจะเข้มข้นนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วแต่คนชอบอีกนะคะ เพราะว่าเราต้องกินกับน้ำสุกี้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะไฟดีนะคะ ให้เดือดๆพักๆๆเลยนะคะ อันนี้เราก็แอดหมดหนึ่งอันแล้ว ค่ะ แล้วเราก็โรยพริกนะคะ โรยพริกลงไปนะคะ จุดพลุนี่ก็น่ากลัวมากเลยเมื่อวานสวดมนต์ก็ตกใจตกใจ ตกใจจริงๆ ให้ดู นี่เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วเราลงไปดูตอนกินนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะ ของตัวเองและครัวเรือนของท่านก็มีความสุขปลอดภัยในชีวิต บุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุนะคะ สาธุทุกๆท่านเลยจ้าค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ